สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ Maxford777 นะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่ Ford Auto Gallery Group ที่พระประแดงนะครับ ตัวนี้พามาดูนะครับรถ รุ่น DBL XLS นะครับ เป็นตัว 4 ประตูเริ่มต้นเกียร์อัตโนมัตินะครับ จาก Ford ของเรานะครับ เป็นตัวราคาอยู่ที่ 889,000 บาท โปรโมชั่นตอนนี้นะครับส่วนลด 100,000 บาทนะครับ หรือชุดแต่งรอบคัน จัดให้ได้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นพิเศษเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะครับ เป็นดอกเบี้ย 0%ผ่อน 48 เดือน ก็ดาวน์ที่ 25%ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ตัวโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%แถมชุดแต่งรอบคันให้ด้วยนะครับ หรือจะรับเป็นตัดราคารถส่วนลด 100,000 บาท เพื่อให้ผ่อนถูกลงก็ได้นะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับ ดีเซล ระบบขับเคลื่อน 4x2 นะครับ ดิสเบรกคู่หน้า ดัมเบรกคู่หลังนะครับ แล้วก็ระบบการขับขี่ 4 โหมดนะครับ ระบบปกติ ระบบประหยัด ระบบลากพ่วง ระบบป้องกันถนนลื่นนะครับเลยนะครับ จัดให้เลยนะครับ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานมาก็จะได้ตัว กระจังหน้าที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นกระจังหน้าที่ FORD ที่แต่งเข้าไปนะครับ ก็กระจังหน้าตัวนี้ก็ยอดนิยมเลย มีไฟสิว 3 จุดตรงกลางนะครับ เลือกสีได้มีสีเหลืองกับสีขาว ลูกค้าท่านใดชอบสีขาวสีเหลืองก็บอกได้นะครับ หรือไม่ชอบแบบมีไฟก็เอาปลั๊กออก ก็แค่นั้นเองครับไม่ยากครับ ตัวนี้นะครับเดิมได้ไฟหน้าเป็นระบบ LED Multi Reflector นะครับ drop แสงตัดแสงเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ได้ตัวไฟตัดหมอกที่เป็น LED มาด้วยนะครับ แล้วก็มีอาร์เป็น feel แบบสีอลูมิเนียม รูปทรงตัว C มาเลยนะครับนี่ ก็คุ้มสุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ 4 ประตู กระจังหน้า FORD ตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ ปกติมีสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นสีดำเงาเข้าไป แล้วก็กระจังหน้ารับลมและได้ดีเลยนะครับ นี่ต่อที่ด้านข้างดีกว่านะครับ ด้านข้างก็ล้อเดิมจากโรงงานขนาด 17 นิ้วนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อเดิมจากโรงงานขนาด 3 นิ้ว ก็เป็นสีด้านนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายขัดล้างง่ายนะครับ แล้วก็ทนด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ล้อ จากโรงงานก็โลโก้ฟอร์ดสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ยาง Bridgestone มานะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 17 นะครับ ยาง 2570 R17 นะครับใส่แต่งเพิ่มได้นะครับ ใส่ล้อ 20 ใส่ล้อ 18 ได้เลยนะครับ ก็ไม่แพงครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใส่ล้อ 20 บางทีใส่ยางก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่ามันจะติดหรือไม่ติดนะครับ ก็ยกไม่ยกก็เดี๋ยวว่ากันนะครับแก้ไขให้ได้หมดนะครับ แต่งไปหลายคันแล้วนะครับ ตัวนี้อะคริลิก เดิมจากโรงงานจะไม่มีโลโก้ คำว่าเทอร์โบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว 2024 มีระบบ Euro 5 มาตรฐานของกฎหมายไทยนะครับ ก็คือ ลดมลภาวะนะครับ ก็จะมีระบบ Stop and Start เมื่อเราจอดรถนิ่งนะครับ ระบบนี้จะทำงานนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำมัน AdBlue นะครับ ในรุ่นกระบะ Ranger ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าของเราค่าไอเสียยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็ เป็นการจดทะเบียนแบบ4ที่นั่งนะครับ ไม่ใช่ SUV นะครับ กระบะยังจดเก๋งนะครับ เดิมจากโรงงานก็ได้ ตัวบันไดขึ้นขนาด นี้นะครับรองรับน้ำหนัก 120 กิโลกรัมเลย แล้วก็มีติดตั้งเข้าไปแล้วก็จะมีตัว เบ้ารองมือจับนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ติดตั้งกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟ LED ด้วย แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถมาเลย แล้วก็ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไม่สามารถพับไฟฟ้าได้นะครับ ปรับเปลี่ยนมุมมองเป็นไฟฟ้าจากคนขับได้เลยนะครับนี่ ไม่มีราวหลังคาด้านบนนะครับ ติดตั้งตัวกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามีแอร์ไหมตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับ XLS ไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังนั้นจะเป็นตัวปลั๊กไฟเสียบชาร์จแบตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เบาะหลังให้เบาะผ้ามาเช่นกันนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ โปรโมชั่นที่จัดอยู่ตอนนี้นะครับ ราคาคันนี้ 889,000 บาท พร้อมส่วนลด 100,000 บาทนะครับ หรือรับเป็นดอกเบี้ย 0%พร้อมชุดแต่งรอบคัน จัดไปครับตัวนี้ ลูกค้าใช้เงินออกรถไม่ถึง 50,000 นะครับ ก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลย ถ้าจะใช้โปรโมชั่นส่วนลดนะครับนี่ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ เป็นไฟหลอดไส้นะครับ ยังไม่เป็นไฟ LED นะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟทั้งหมดเลย เป็นหลอด เปลี่ยนได้เลยนะครับทั้งไฟถอยไฟเบรกไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้หมดเลยนะครับ ติดตั้ง FORD ตรงหลังไปด้วยนะครับ เป็นตัวคาดหลังแบบโลโก้เว้าตรงกลางนะครับ ได้กล้องมาด้วยนะครับ ตัวนี้กล้องจากโรงงานฝังอยู่ที่โลโก้ Ford เลย แล้วก็มีตัวไฟเบรกจุดที่ 3 ด้านบน แล้วก็ติดตั้ง Ranger ตาปั๊มตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็กันชนท้ายที่ให้มาจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ช่วงล่างมีแหนบสี่เส้นนะครับสองฝั่งเลย แล้วก็เป็นโช้คแบบ twin สามารถ มันถ่างขาออกนะครับ มันจะให้น้ำหนักการรับน้ำหนักที่กว้างกว่า แล้วก็การเข้าโค้งที่ดีมากๆเลยนะครับ รองรับกับพวงมาลัยไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับ นี่ที่ด้านหลังนะครับ สวยมากเลยนะครับ ตัวนี้ใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรถ4ประตูตัวเริ่มต้นนะครับท่านใดชอบ4ประตูนะครับ ก็ ดูที่รุ่นนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ ภายในพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ระบบ cruise control นะครับ ปรับ ตรงกลางได้เลยนะครับ มีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับ จอด้านในขนาด 8 นิ้ว เชื่อมต่อ iOS Android Ford Pass ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่โชว์สับมือถือเราดูได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นแอร์แยกปรับ ยังไม่แยกซ้ายขวานะครับ เป็นปรับเดี่ยวนะครับ แล้วก็ เกียร์เป็นแบบ tower นะครับ เกียร์ 6 speed นะครับ ปรับ manual ได้นะครับ ตัวนี้แล้วก็เบรกมือแบบ tower นะครับ แล้วก็จุด เก็บแก้วน้ำเป็น 2 จุดนะครับ ตรงกลางเก็บของชาร์จแบต USB Type C มีให้นะครับนี่ กุญแจ Smart Keyless นะครับ แล้วก็ระบบการปรับไฟไฟตัดหมอกเปิดปิดตรงนี้ได้เลย ปรับแสงหน้าจอของท่านตรงนี้ได้เลยนะครับ มาที่การปรับกระจกนะครับ ก็อยู่ที่คู่หน้าอัตโนมัติ คู่หลังไม่อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ปรับ มุมมองของกระจกมองข้างก็อยู่ที่บริเวณนี้เลยนี่ ปลดล็อกล็อกรถเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ อะไรปรับได้4มุมนะครับ ยกขึ้นดึงเข้าดึงออกนะครับ ยกขึ้นยกลง ก็ท่านใดสนใจรถ Ford หรือมองหารถ Ford อยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ หลาย ๆ รุ่นเลยนะครับแม็กอยู่ที่ Ford Gallery Auto พระประแดงนะครับ ก็มีรถ Ford Ranger Everest ทุกรุ่นนะครับ มีรถพร้อมจำหน่ายเลยนะครับ แล้วก็จัดพิเศษให้ด่วนได้เลยนะครับ พร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ไปเลยนะครับ ไมไฟตัดหมอกติดข้างเดียว ดูกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวปิดไฟตัดหมอกนะครับ ติดแล้วนะครับสองข้างนะครับ ตัวนี้ ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้แม็กต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ